ใครที่ชื่นชอบเกมนินจาแล้วก็มองหาเกมนินจาน่าเล่นในปี 2023 อยู่เนี่ยก็คือห้ามพลาดคลิปนี้เลย ก็ขอคนละ1ไลค์คนละ1แชร์อีกเช่นเคยนะครับเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่า ไปดูกันเลย
Immer noch an dich. Heute bist du nicht mehr da, jetzt ist das Rampenlicht. Tausende von Narben hab ich nun in meinem Gesicht. Farbe in der Haut, ja, die
เราก็มาอยู่สลับเกมแรกกันนะครับสำหรับเกมแรกเนี่ยก็จะมีชื่อว่า Ninja Arashi 2 นั่นเองนะครับตัวเกมนี้จะเป็นเกมภาคต่อแล้วก็เป็นเกมภาค 2 กันเป็นที่ร้อยแล้วนะครับซึ่งตัวเกมในภาคนี้ก็ยังคงต่อเนื่องจากภาคแรกอยู่ที่ต้องแหกคุกมาตัวเกมจะเป็นเกมที่เล่นผ่านด่านไปเรื่อยๆตัวเกมจะมี 80 ด่านให้เราได้ไปผ่านกันแล้วก็จะมีเนื้อเรื่องมาให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ไปเพลิดเพลินกันด้วยตัวเกมยังมีอาวุธต่างๆที่เราเนี่ยสามารถไปใช้ได้กราฟิกภายในเกมจะเป็นกราฟิกออกแนว dark dark หน่อยนะครับก็มีเกมหนึ่งที่น่าเล่นน่าโหลดอยู่เหมือนกันนะครับเนาะก็ใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปลองโหลดลองเล่นเกมนี้กันดูได้นั่นเองนะเกมแนวนินจาสุดมันกันบ้างอย่างเกมที่มีชื่อว่า Ninja Must Die นะครับสำหรับตัวเกม Ninja Must Die จะเป็นเกมแนวแอคชั่นวิ่งต่อสู้อารมณ์คล้ายๆตัวของ Cookie Run นะครับแต่ว่าตัวเกมนี้จะสามารถต่อสู้กับตัวของศัตรูได้ด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวเกมจะมีอะไรต่างๆให้เราได้ไปเลือกเล่นกันเยอะแยะมากมายแล้วก็โหมดภายในตัวเกมจะมีอยู่หลากหลายเลยมีตั้งแต่โหมดที่เป็นเล่นเนื้อเรื่องเองจะมีโหมดที่เป็นเล่นกับผู้เล่นก็ได้เหมือนกันนะครับตัวเกมจะมีตัวละครต่างๆให้เราไปเลือกเล่นกันแต่ละตัวละครก็จะมี skill แตกต่างกันไปด้วยขึ้นอยู่ว่าเราจะเอาตัวไหนมาเล่นและมีบอสให้เราได้ไปจัดการด้วยนั่นเองนะใครต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นั่นเองนะเกมที่ต้องบอกเลยว่าถ้าไม่มีเกมนี้ก็ถือว่าไม่ครบองค์ประกอบสำหรับ 15 เกมแนวนินจาอย่างเกมที่มีชื่อว่า Naruto X Boruto ใครที่ชื่นชอบอนิเมะของนารูโตะด้วยแล้วก็โบรูโตะด้วยเนี่ยคือห้ามพลาดเกมนี้เลยเกมนี้นะครับเป็นเกมที่เปิดตัวมานานแล้วแต่ว่าคนยังมีคนเล่นเนี่ยเยอะอยู่นะครับเพราะว่าตัวเกมยังมีโหมดออนไลน์มีโหมดเนื้อเรื่องให้เราได้ไปเลือกเล่นกันด้วยแล้วก็ตัวละครต่างๆเอามาให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันค่อนข้างที่เยอะแยะมากมายเยอะจริงๆในซีรีส์ของนารูโตะแล้วก็จะมีการอัปเกรดตัวละครมีการเปิดกาชาป่องก็มีเหมือนกันนะครับเนาะก็ใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปเล่นกันได้กราฟิกก็ถือว่าสวยใช้ได้เลยทีเดียวนะเกม Ninja Chris 3D Shooting Game กันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมลอบสังหารลอบเร้นที่เราเนี่ยจะรับบทเป็น นินจาจะไปสู้ตามภารกิจต่างๆด้วยนะครับตัวเกมจะมีตัวละครต่างๆให้เราไปเลือกเล่นกันด้วยแต่ละตัวก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไปนะมีอาวุธต่างๆที่สามารถใช้ได้เหมือนกันตัวเกมก็จะมีบอสให้เราได้ไปเลือกตัดสินใจในการลงมือด้วยนะครับเนาะก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เล่นสนุกแล้วก็ภาพมุมมองในการเล่นเนี่ยจะเป็นภาพมุมมองบุคคลที่1ตัวเกมจะมีโหมดพิเศษขึ้นมานะครับก็คือโหมดที่สามารถสู้กับพวก monster ในโบราณสถานได้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะไปเล่นกันก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ทำออกมาได้ค่อนข้างจะดีเลยนะฮะเกมจากผู้สร้างตัวของ Takeshi Ninja Warrior กันบ้างอย่างเกมที่มีชื่อว่า Ninja รายูโกะนะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมนินจาที่ต้องบอกเลยว่ามันจะผสมแนว Dark Souls เข้าไปด้วยนะครับมีการ dash หลบมีการซุ่มมีการโจมตีหรือว่ามีการใช้ skill มีการใช้ item ลับก็แล้วแต่ว่าเราจะไปพลิกแพลงกันตัวเกมจะเล่นผ่านด่านไปเรื่อยๆมีเนื้อเรื่องให้เราได้ไปชมกันภาพกราฟิกก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างจะดีเลยนะครับเนาะก็ตัวเกมนี้ใครที่ต้องการจะเล่นก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นั่นเองนะเกมที่เราบอกว่าใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแบบชิลๆเล่นเพลินๆเนี่ยก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่าเกนจารันนั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมเกนจารันจะเป็นเกมแนวนินจาตัวละครสัตว์ที่จะเล่นแบบวิ่งผ่านด่านไปเรื่อยๆนะครับเมื่อเราวิ่งถึงจุดสูงสุดของด่านก็จะมีบอสให้เราได้ไปจัดการกันด้วยนะครับตัวเกมนะครับจะมีบทต่างๆที่จะมาคอยดักเราเนี่ยวิ่งไปให้ได้เยอะอยู่เหมือนกันแล้วก็ตัวเกมจะมีระบบการอัพ skill เหมือน roguelite ด้วยนะครับคือเล่นผ่านด่านไปเรื่อยก็จะมีการอัปเกรด skill เพิ่มมาเรื่อยๆจนกว่าเราเนี่ยจะตายเลยนะครับส่วนการตกแต่งตัวของตัวละครก็มีเยอะแยะให้เราได้ไปตกแต่งกันนะครับเพราะว่าอุปกรณ์มันเยอะมากมายมีการเปิดกาชาเพื่อเอาตัวของมาอัปเกรดตัวของตัวละครเราด้วยเหมือนกันนะเกมที่มีชื่อว่า Stickman Shinobi Fighting นะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนวต่อสู้ในซีรีส์ของ Naruto นะครับก็คือเกมจะเป็นเกมแนว Stickman ต่อสู้แต่ว่าธีมตัวละครมันจะอยู่ใน การ์ตูนนารูโตะซึ่งตัวเกมเนี่ยไม่มีอะไรมากนะครับแค่เลือกตัวละครมาต่อสู้กันนะครับจะเป็นตัวไหนก็ได้แล้วแต่ว่าเราแต่ว่าขึ้นอยู่ว่าเราเนี่ยเราจะได้ตัวไหนด้วยนะครับแล้วก็เราเนี่ยสามารถอัปเกรดตัวของ skill ตัวละครได้ด้วยเหมือนกันเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งให้แก่ตัวละครด้วยนะครับเนาะใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นั่นเองนะมาอยู่สำหรับเกมนินจาแนวเต่านินจากันบ้างอย่างเกมที่มีชื่อว่า TMNT สำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนวเต่านินจาต่อสู้กันแบบ real time เลยนะครับเนาะแล้วก็ตัวเกมเนี่ยยังมีการเปิดกาชาปองมีการอัปเกรดตัวละครด้วยเหมือนกันตัวละครเนี่ยมันจะอยู่ในซีรีส์ของเต่านินจา เลยทีเดียวนะครับเนาะก็ใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นั่นเองนะเกมแนวสบายๆเล่นชิลๆกันบ้างอย่างเกมที่มีชื่อว่า Ninja Flip นะครับสำหรับตัวเกม Ninja Flip จะเป็นเกมนินจาที่จะ กระโดดกลับหลังยังไงก็ได้ให้โดนจุดหมายเกมมีแค่นั้นจริงๆนะครับก็ตัวเกมเนี่ยจะมีด่านต่างให้เราไปเลือกเล่นกันค่อนข้างที่เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับกราฟิกก็ถือว่าใช้ได้นะใครที่ต้องการจะเล่นด่านใหม่ๆนะครับเราเนี่ยก็ต้องพยายามทำแต้มให้ได้เยอะถึงจะได้เล่นด่านใหม่เพราะตัวเกมจะนับดาวด้วยนั่นเองนะฮะก็ใครต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นั่นเองนะโอเคนะครับเราก็มาอยู่สำหรับอีกเกมหนึ่งที่จะเป็นเกมสายชิลแล้วก็สายฮาด้วยนะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Ninja Master นะสำหรับตัวเกมนี้เป็นเกมปรมาจารย์นะครับนินจาที่จะใช้เวลาในการฆ่าเพียงแค่ไม่กี่1นาที เราเนี่ยจะต้องทำไงก็ได้ให้เราเนี่ยไปฟันศัตรูข้างหลังก็ถือว่าเป็นอันชนะไปตัวเกมมีแค่นี้นะครับแล้วก็จะมีด่านต่างๆให้เราได้ไปเลือกเล่นกันค่อนข้างที่เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับใครต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปโหลดเล่นกันได้นะเป็นแนวนินจาที่ใช้วิชากันบ้าง อย่างเกมที่มีชื่อว่า Ninja Hand 2นะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมนินจาที่จะใช้พลังเวทซะส่วนใหญ่นะครับก็คือสามารถใช้พลังตามที่เราต้องการได้นะครับก็คือมันจะมีแบบคาถาที่เราเนี่ยสามารถเชื่อมโยงกันได้นะครับยิ่งเราเชื่อมโยงได้ดีเท่าไหร่คาถาของเรายิ่งรุนแรงเพิ่มมากขึ้นแต่ว่าแรกๆอาจจะไม่ได้เยอะนะครับมันจะอัปเกรดขึ้นมาให้เราได้ไปเล่นกันเรื่อยๆนะครับเกมนี้ก็จะมีประมาณนี้แล้วก็จะมีด่านต่างให้เราได้ไปเลือกเล่นกันค่อนข้างเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะเกมที่มีชื่อว่า Ninja Showdown นะครับสำหรับเกม Ninja Showdown จะเป็นเกมนินจาที่จะทำร้านขนมหวานแล้วก็จะไปชิงขนมหวานคืนจากศัตรูเพราะว่าตัวเกมจะให้เราเนี่ยเล่นเป็นแบบนี้เนาะแล้วก็ยิ่งเล่นไปนานๆนะครับก็จะมีการอัปเกรดตัวของ skill ultimate อัปเกรดชุดอัปเกรดอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวตัวเกมถือว่าเป็นเกมที่เล่นสนุกสนุกเล่นมันๆเล่นมันเพลินได้เลยทีเดียวนะครับใครที่ต้องการที่จะเล่นเกมนี้ก็สามารถมาลองเล่นเกมนี้กันดูได้นั่นเองนะก็มาอยู่สำหรับเกมภาคล่าสุดของทีมพัฒนาอย่างทีมพัฒนาตัวของ Shadow Fight กันบ้างอย่างภาคล่าสุดอย่างเกมที่มีชื่อว่า Shade นะครับตัวของ Shade เองนะครับจะเป็นเกมที่พัฒนาต่อยอดจากตัวของ Shadow Fight ในภาคต่างๆขึ้นมานะครับแล้วก็เอามารวมกันนะครับแต่ว่าในภาคนี้จะเป็นเกมที่ เป็นแนว roguelite RPG โดยตรงนะ เมื่อเราเล่นไปจนถึงจุดหนึ่งเราก็ตายแล้วก็กลับมาเล่นด่านแรกใหม่นะครับเนาะแล้วก็ภาพกราฟิกภายในเกมจะอิงจาก Shadow Fight ภาค 2 เลยนะครับเนาะก็เป็นเกมหนึงที่เล่นสนุกเล่นมันเพลินได้เหมือนกันนะครับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นั่นเองนะ เกมที่มีชื่อว่า Dead Ninja Moto Shadow นะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนวนินจาเล่นผ่านด่านเบอร์เรื่อยๆ มีบอสให้เราได้จัดการกันด้วยนะครับ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมแนว dark ไปเจอพวกศัตรูหลากหลายศัตรูที่เราเนี่ยสามารถจัดการได้ยากอยู่เหมือนกันนะครับเนาะตัวเกมจะมีระบบการอัปเกรดตัวละครด้วยนะครับแล้วก็รูปแบบการเล่นภายในตัวเกมเล่นไม่ยากเลยแค่เรา touch screen ในหน้าจอเรื่อยๆ ให้โดนศัตรูก็แค่นั้นแหละนะฮะเกมที่มีชื่อว่า Ronin The Last Samurai นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมเกี่ยวกับซามูไรแต่ว่าตัวละครภายในตัวเกมจะมีนินจาร่วมด้วยก็ถือว่ามาแนะนำกัน แล้วก็ตัวเกมนี้จะเล่นตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆนะครับตัวเกมจะเล่นแบบ Dark Souls RPG เลยนะครับแล้วก็ตัวเกมจะมีระบบการ parry หรือว่าการเคาน์เตอร์การโจมตีของศัตรูด้วย มีการใช้ skill มีการใช้ damage แล้วก็มีการอัปเกรดตัวละคร มีการอัปเกรดกรต่างๆ ด้วยเหมือนกันนะครับคือระบบมันเยอะมากเกมนี้เลยทีเดียวใครต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันได้เลยนะ ก็เป็นไงบ้างสำหรับ 15 เกมแนวนินจาที่น่าเล่นในปี 2020 นะครับก็ว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าชื่นชอบคลิปนี้กันเนาะก็สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าจะเป็นการจัดอันดับเกมไลค์ก็ฝากตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม